Rabbit Shopping เพื่อนซี้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ครับ
จ๋า
ต้องบอกว่าธุรกิจเราตอนเนี้ยทั้งคู่เขาเรียกว่าลุยเต็มที่เขาเรียกว่าจะลุยแบบ
ครับ ก็เต็มที่แหละ
เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์เออ
ใช
ลุ่ยเต็มที่แต่ไม่ลืมวงการบันเทิงนะจ๊ะ
เออต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่าหลายๆคนมองว่าตอนนี้ดาราหันมาเรื่องลุยธุรกิจแบบจริงจัง แล้วคู่เรามันดันจริงจังเกิน ยังไง พี่ลี่
มันดู มันดูจริงจังเกินใช่ไหม
ใช่
คือ
เธอลงตลาดเองทุกครั้ง
ใช่คือธุรกิจต่อธุรกิจเลยคือนี่ถ้าสมมติว่าถ้าเผื่อมันมีโอกาสอ่ะคือเราอยากจะ
เออ
jump in ให้ได้มากที่สุดแล้วเราก็อยากจะคือนี่เป็นคนที่ถ้าถ้าลองเองค่ะสัมผัสเองอ่ะมันดีกว่าอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยรู้สึกว่าเราเห็นหนทางเห็นโอกาสก็เลยไม่อยากจะปล่อยให้โอกาสหลุดมือใช่
เออ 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 พี่ชินล่ะ
ครับ
มาจากการถือไมค์ตอนนี้ต้องมาเปลี่ยนแล้วต้องมาแบบเมื่อกี้เห็นแบบว่าขายเก่งมาก
ไม่หรอก ไม่ ไม่
ตอนเธอยังไม่มา
ไม่เอาดีๆ คือเป็นเป็นคนชอบ คือเราอะ entertain อยู่แล้ว ถูกไหมเราเป็นสายเราออกอีเวนต์เราเจอผู้คนมันเป็นเรื่องปกติมากสำหรับเราอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่า เออ
แต่ว่าเราแค่รู้สึกว่าเออมันก็เป็นส่วนเราก็เป็นส่วนหนึ่งของของธุรกิจนี้ด้วย เราก็อยากที่จะมาสนุกสำหรับเราอ่ะการขายของสนุกเพราะว่าจริงๆ ปกติคือขายออนไลน์อยู่แล้วไลฟ์ขายใน TikTok อะไรอย่างงี้อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ชอบ
เออ อ่าใช่
on ground ด้วยเพราะมันได้เจอกับผู้คนมันได้เล่นมันได้สนุกอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็แล้วก็มาแบบพอมันเป็นสองคนมันมี
เออ
energy ที่ที่ช่วยกัน
อ๋อไม่ได้ช่วยพี่มันเกินเลยค่ะ
ไม่คือจังหวะไหน จังหวะไหนผมอ่อมลี่จะแบบมา
เออ
จังหวะไหนลี่อ่อมผมก็ขึ้นเหมือนสลับกันอย่างเงี้ยครับมันก็ช่วยกันสนุก
เออ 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 แล้วนี่แหละค่ะแม่ค้ายุคใหม่เพราะว่าเราคือเมื่อกี้เราเสิร์ฟมาก
ใช่
เสิร์ฟ
เราเสิร์ฟยิ่ง
คือวันก่อนไปงานอ้ำๆใช่ไหมคะยืนแปดชั่วโมง
เออ เออ
รู้สึกว่าเฮ้ยคือพอจบงานปุ๊บขาจะหลุดอะพอคิดว่าเฮ้ยนี่เราเรายืนได้ขนาดนี้ละครเราว่าเราเหนื่อยแล้วแต่พอการขายของมันใช้
<laughs> เออ
energy พลังทุกอย่างจริงๆแต่มันเหมือนมันมันเหมือนเรา
เออ เออ
joy มากๆจนเราลืมความเหนื่อยไปเลยค่ะใช่
อ่า อ่า แต่วันนี้เรามาโซนนั้นนครสวรรค์มันออกมันออกเขตมันนิดนึง
อ่า
energy เรามาเตรียมมาขนาดไหนฮะ
คือเราเรารู้สึกว่าอาจจะแบบแตกต่างจากที่เราคิด
เออ
เราคิดว่าเฮ้ยเดี๋ยววันนี้เราจะแบบพอดิบพอดีเนาะคือแบบว่าคนคงไม่กล้าไม่ค่อยกล้า
อ่า
โอ้โห เกินความคาดหมายม
เออ
เธอเวลามาต่างจังหวัดอะมันเป็นเรื่องปกติมากๆเขา
าก
เออ
อืม
จะไม่ค่อยได้เจอเนาะอย่างในกรุงเทพอาจจะเจอแบบว่าเฮ้ยเดินผ่านไม่ใช่ปะวะแต่ว่าต่างจังหวัดจะไม่ค่อยได้เจออย่างเงี้ย
เออ อ่ะ อ่ะ เออ
หนูเสิร์ฟสุดๆหนูแถม
ผมแบบ ใช่ลี่ก็
เออ
ฉ่ำเลย
เลยจัดเลยแถม
อ๋อเสื้อฉันเห็นแล้วจ้ะ
แถมฉ่ำค่ะงงมาก
หนูแถมฉ่ำ เออจริงๆ
เออ
งงมากงงมากนี่แถมฉ่ำแถมฉ่ำ
จริง
เออ
ไม่แล้วอย่างเวลาเราเจอลูกค้าเองแล้วเขาชิมของเราแล้วเขา feedback กลับมาที่ดีเรายังไงบ้าง
เออ เออ
เราขอบคุณมากๆแล้วเราก็พูดว่าถ้าเกิดแบบเออติชมได้เลยนะคือเรารับได้หมดทุกอย่างเลยเพราะว่าจากการที่เราทำธุรกิจมาเนี่ยตอนนี้คืออย่างน้ำพริกค่ะเปิดมาประมาณห้าเดือนแล้วค่ะเราก็พัฒนาต่อจากคำติชมของ
อืม
ใช
ลูกค้าของทุกคน่เลยนะคะแล้ว
ตั้งแต่แพ็กเกจยันรสชาติเนาะ
อ่า
ใช่แล้วอย่างของตอนนี้เราทำขนมนำเข้าด้วย
อ่า
ซึ่งอันเนี้ยเป็นธุรกิจใหม่ของเราเลยคือทำ export กับ import
เออ
ซึ่งอันแรกของเราคือมันเป็นข้าวเกรียบปลาแซลมอนใช่ไหมคะก็เลยคิดว่าโอ้มันแบบดี
เออ
มันมัน feedback มันดีดีเกินจนเราเราช็อกแล้วเราแบบอยากจะทำให้มันดีขึ้นกว่านี้อีก
อีกแบบหนึ่ง
เออ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
พอพอมันมาเปิดธุรกิจใหม่อีกเนี้ยเราต้องเราแบ่งยังไงอีกเพราะว่าเธอเดี๋ยวเธอต้องไปตำน้ำพริกเดี๋ยวเธอต้องมาอย่างเงี้ยเออมันมันจะหน้าที่มันจะขึ้นไหม
จริงๆการมาการการมาตรงออฟไลน์อย่างเงี้ยครับมาการมาบูธพวกเนี้ยทำให้เราเห็นชัดเลยว่าโอเคลี่น้ำพริก
อืม อ่า
ผมขนม
อ่า
เพราะมันคือเราชอบอยู่แล้วนึกออกไหมครับลี่น้ำพริกแน่นอนมันเป็นสูตรของ
อ่า เออ
ของคุณยายใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นลี่จะ
เออ
lead น้ำพริกเลย
เออ
ส่วนผมอ่ะเป็นเป็นสายขนมเด็กอ้วนอยู่แล้วชอบนอนดูซีรีส์เล่นเกมกินอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นอ่ะอย่างนั้นเราเป็นสายขนมลี่เป็นสายน้ำพริกไปเลยอะไรอย่างเงี้ยก็ก็ค่อนข้างง่ายครับในการที่จัดแจง
<chuckles> เออ อ่า เออ ก็คือเอามามิกกันให้ได้เออ
ใช่แล้วกินคู่กันอร่อยมากด้วย
เออ
ใช่ตอนนี้คือแบบว่าหลายคนอะหนูรู้ป่ะคำถามที่หนูได้เยอะมากทำธุรกิจกับแบบแฟนจะไม่ทะเลาะกันหรออะไรอย่างเงี้ย
เออใช่หลายคนมองไงบางทีพี่น้องแฟนกันอะไรกันมันมีอยู่แล้วแหละเธอไม่
อ่า
พูดตรงๆนะ
เอาฉันไม่ชอบอะไรอย่างเงี้ย
พูดตรงๆนะคือ คือเราเถียงกันบ่อยมากแต่สุดท้ายแล้วอะปลายทางของเรามันเหมือนกันไงคะ
เออ เออ
คือคือคือเราเถียงไปเพราะอะไรอะไรอย่างเงี้ยสุดท้ายก็แบบเราจะเราจะไม่เถียงกันข้ามวันแต่จะเป็นแบบเธอเชื่อลี่เธอเชื่อลี่อันนี้ก็บอกเธอเชื่อเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะต่างคนต่าง
เออ เออ เออ
แล้วท้ายสุดคิดว่าใครเชื่อใคร
เออใครชนะ
ไม่คิดว่าคิดว่าท้ายสุดแล้วอ่ะไอคนที่บอกว่าเชื่อคือใครเชื่อใคร
ถ้ามัน
กูเชื่อเขาอย่างเดียวค่ะ
เออก็ชัดไง
เพราะฉะนั้นจุดจบเหมือนเดิม
เออ
ไม่รู้ไม่รู้แล้วเธอจะเริ่มทำไม
คือ ไม่ต้องเถียงเถียงทำไม
ก็ไม่ต้องมีจุดจบเพราะ
แชร์ไปก่อน
อ่า
แล้วถ้าเกิดเขา get ก็ดีไม่ get ก็ไม่เป็นไร
เออ เออ
ก็แค่นั้นเอง
แต่ถ้าอย่างไอเดียเราอย่างเงี้ยแล้วเราบอกลี่อย่างเงี้ย
ก็เน้นเอง ฟัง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 รีบฟัง
ฟัง แต่ทำไม่ทำว่าอีกเรื่อง
นี่ แล้วแต่แต่เสนอก่อนนึกออกปะ
เออ
<laughs> เออ
เพราะฉะนั้นน่ะคือคือดื้อทั้งคู่
อ่า
คือเป็นคนดื้อทั้งคู่ครับแต่ว่ามีมุมมองที่แตกต่าง
อืม
เพราะฉะนั้นในการทำธุรกิจอ่ะมันมีมุมมองที่แชร์แตกต่างกันมันก็จะช่วยนะเพราะบางสิ่งบางอย่างรีบคิดหรือรีบพูดเราอาจจะคิดไม่ถึง
อ่า อ่า
บางอย่างผมคิดผมพูดรีบอาจจะคิดไม่ถึง
อ่า
แต่ก็จะมีความดื้อทั้งคู่ก่อนเพราะฉะนั้นอย่างนี้ก่อนจะมีจื้อทั้งคู่ก่อนแล้วสักพักก็ก็ค่อย
อ่า
get
เออ
คือเหมือนตอนนี้เราไม่ได้ทำแค่น้ำพริกกับขนมอะเราทำประมาณ
อ่า
ไลฟ์ด้วย
แบบห้าแบบสี่
ประมาณสี่ห้าอย่าง
สี่ห้าอย่างเลยค่ะที่มันแบบมันบางทีมันเราใหม่มากเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ก็สุดท้ายสุดแล้วด้วยความสนุกด้วยความ
อืม อ่า
joy ของเรา มันก็ปลายทางมันเหมือนกันด้วยอะทุกอย่างมันก็
เออ
smooth ค่ะ
แต่ก็ว่าอย่างเหมือนพี่จินอะพี่จินเคยให้สัมภาษณ์ว่าเนี่ยยอมทนเหนื่อยนะยอมทนทำอย่างเงี้ยเพราะเมียเลยอยากหาเงินให้เมียทำไง
ใช่ อยู่แล้ว
โอ้โห
อะไรขนาดนั้น
อยู่แล้วอยู่แล้วอยู่แล้วไม่แค่คิดว่า
เออ
ยังไงทำอะไรก็ต้องเหนื่อย
อืม
แต่เหนื่อยเพื่อใครอ่ะเนี้ย
อ่า
สำคัญสุด
อ่า
ก็ตอนนี้ก็คือเหนื่อยเพื่อนี่แหละ
ก็คือล่าสุดก็คือเอ้ย ทุ่มไปขนาดนี้แล้ว คือทุ่มไปลงบ้านก็แล้วทุ่มไปลงอะไรแล้ว
ด้วยทั้งคู่ นี่ก็ขยันมากครับ
ทุ่มเก็บเงินไว้อนาคต ยังไงมองยังไงดีกว่าเพราะว่าตอนเนี้ย ธุรกิจวงการบันเทิงเนาะมันก็เริ่มแบบไม่ได้ไม่ได้มั่นคงอ่ะ
คือ
ไม่หรอกมันอ่ะคุณพูดก่อนก็ได้
คือคือเหมือนอย่างละครเราเราเรายังไม่ได้เล่นปีนี้ใช่ไหมคะไม่ได้รับปีนี้เลยอะค่ะแล้วคนก็ถามเยอะมากว่าเฮ้ยจะรับละครจะรับแบบ
อืม อืม
แสดงอีกไหมปีหน้าอาจไม่ไม่แน่แต่แต่ด้วยความที่ว่าเราจ้ำเข้ามาในสาย
อืม
TikTok สายแบบออนไลน์สายอะไรแบบรีวิวสินค้าไลฟ์อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วด้วยความที่มันไปได้ดีอะลี่ก็อยากจะทำตรงเนี้ยให้ขยายให้มัน
อืม
bigger and bigger ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นแล้วเพราะว่าไอ้พวกเนี้ยมันยังอยู่ในวงการบันเทิงอยู่
อ่า
แล้วทุกอย่างที่มันแบบหาเงินได้คือเราทำอยู่แล้วอะไรเงี้ยเราแค่รู้สึกว่าแบบคือเงินมันลอยอยู่บนอากาศคือมันมันอยู่บนฟ้ามันแค่รู้สึกว่าแบบเราจะคว้ามันเมื่อไหร่ก็มันแล้วแต่เราอะนี่ก็รู้สึกว่าในนี่บอกกับพี่ชินตลอดว่า
เออ
เรานี่อยากจะเกษียณกันเร็วอะค่ะ
อ่า
เราอยากจะรีบเกษียณรีบไปใช้ชีวิตแล้วอะไรเงี้ยค่ะ
หมายถึงว่าเกษียณในวงการเพื่อ
คือคือไม่ใช่
ไม่
สร้างฝัน
ครับ
ไม่
นี้เหรอ
คือ
ไม่ไป
หรือว่า
คือนี่คือทั้งคู่คือมี plan เดียวกันก็คือ ถ้าวันหนึ่งมีลูกก็อยากเลี้ยงลูกให้โตอะ
ก็คือว่าตอนนี้คือสร้างได้ก็คือ
อยากมีเวลา
ไม่ทุ่มเทกับลูก
อยากสร้างก่อน
โอ้เพราะว่า
เลย
สร้างรากฐาน
เพราะว่าเราเราทั้งคู่คือเป็นคนบ้าทั้งคู่ครับเวลาทำอะไรแล้วทำจริงแล้ว
เออ
ในเมื่อเราเป็นคนทำจริงแล้ว เราก็อยากจะเลือกสิ่งที่ทำแล้วมันได้ผลลัพธ์ที่ดีที่สุดเพื่อวันหนึ่งอ่ะเรามีลูกเราก็อยากจะเลี้ยงลูก
อืม
ด้วยตัวเราเอง อยากไปส่งลูกรับลูกอยากมีเวลาอยู่กับเขาอยากแบบพาไปเที่ยวอยากแบบไปเที่ยวกันอยากพาครอบครัวพ่อแม่ไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยก็เลยอาจจะทำกันเยอะหน่อยช่วงนี้เพื่อ
เออ เออ ก็คือมีมีกำลังสร้างคืออยากสร้างสร้างไว้ก่อนเลยอย่างนี้ใช่ไหม
อยากสร้างรากฐานให้มั่นคงเพราะว่าเราไม่รู้ว่าอนาคตจะเกิดอะไรขึ้นและอย่างหนึ่งคือเราเป็นคนบ้างานมากๆแล้วเรารู้ว่าแบบคือเศรษฐกิจตอนนี้มันก็เนาะมันมันมันโหดร้ายมากๆเลยอะไรที่เราเก็บได้หรืออะไรที่เราทำได้มันควรทำไว้ก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่ควรที่จะละทิ้งบางบางสิ่งบางอย่างวงการบันเทิงหนูก็ไม่ทิ้งด้วยอืม
อืม อ่า เออ อืม
แล้วอย่างออนไลน์เรา success มาก แล้วเราออกงานแฟร์เรามีขายอย่างไปตาม modern trade ตามห้างต่างๆ ที่เจอ product เราไหมอะไรอย่างเงี้ย
ตอนตอนนี้ก็กำลังจะตอนตอนนี้คุยอยู่ค่ะก็เร็วๆนี้ใช่
กำลังจะ ใช่ใช่ใช่
มีทุกที่ทุกห้างทุกจังหวัดทั่วประเทศ
มีมีก็พยายามที่จะเอาทั่วประเทศเนาะใช่
เร็วๆนี้เลยครับเร็วๆนี้ครับเพราะว่าจริงๆแล้ว อย่างที่ลี่บอกคือเรามีนำเข้าด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้มันก็คือการวางแผนไว้สำหรับปีหน้าครับว่าเรากำลังจะเอาตัวไหนเข้าแล้วตัวไหนไปที่ไหน
อ่า
เพราะแต่ละตัวมันจะ target ไม่เหมือนกันนะครับแต่ละ product ที่เราเอาเข้ามาหรือที่ทำเองมันจะ target ไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นก็แล้วแต่เพราะตอนนี้ก็เนี่ยฮะมา เราพอมาตรงนี้ปุ๊บเราเห็นแล้วว่าอ๋อตลาดเราประมาณนี้นะ คนประมาณนี้ซื้อนะอะไรอย่างเงี้ยครับเป็นการเก็บ Data อยู่ครับใช่ครับ
อ่า
อยากจะฝากอันนึงได้ไหมอ่ะเรากำลังเรากำลังจะขยายแบบอาณาจักร Live City อะค่ะก็คือเป็นอาณาจักรของเราอันใหม่เลยที่เรา
อ่า
กำลังสร้างอยู่นะคะก็
คือตอนนี้สร้างสตูดิโอครับ
สร้างสตูดิโอแล้วก็เป็นขยายออฟฟิศเราด้วยแล้วก็เป็นขยายอาณาจักรของไลฟ์ให้กับแบรนด์ต่างๆใช่ค่ะเป็น
Commerce ใช่
live commerce เลยค่ะซึ่งซึ่งเป็นเป็นโปรเจกต์ที่ใหญ่มากของเราแล้วก็ถ้าเผื่อแบบว่ายังไงเดี๋ยวจะส่งข่าว
ได
ใช่ครับ เพราะว่าต้อนนี้ก็มีดีลกับหลาย ๆ แบรนด์ให้ไลฟ์ให้อะไรอย่างเงี้ยครับ เรามีทีมงานคอย
ก็คือทำให้มันเป็นสตูดิโอครบวงจร
support
ใช
อ่
่
มีที่
า
สามสิบ ไร่ครับ
อุ้ยตาย
ใช่ใช่
ทำสตู <laughs> ใช่ครับก็คือ
ก็ขับขับไปจอดเลยเธอจะไล่ไล่สตูไหนอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
อยากจะ แบรนด์ไหนอยากจะเข้ามาให้มีทีมงาน
เข้ามาเชิญได้
เอ
ไลฟ์เข้ามาได้
เลย
อ
เลย เรามีทีมงาน support ให้ทุกอย่าง
ใช่
เออ
ใช่
ฝากแบรนด์ของ
ได้ครับเชิญเลยครับ
ค่ะก็ฝากน้ำพริกเยลลี่ด้วยนะคะ เป็นน้ำพริกรสมือคุณยายเองนะคะ ก็จะพยายามตั้งใจทำออกมาให้ดีที่สุดเลยนะคะ ยังไงก็ฝากด้วยนะคะ
แล้วก็ฝากเซนเซนด้วยนะครับ เป็นข้าวเกรียบแซลมอนที่กำลังที่นำเข้ามานะครับ เดี๋ยวได้เห็นเร็วๆนี้ ยังไงไป follow กันได้ที่อ่าทั้ง ไอ จี ทั้ง TikTok นะครับเซนเซนไทยนะครับผมแล้วก็
เอ่อเยลลี่ Official ค่ะ
ใช่ครับผม
โอเค
ยังไงฝากด้วยนะครับ
ค่ะ
ได้ค่ะอ่ะมองตรงค่ะ มองตรง insert ค่ะ